Morning everyone ตัวยบาลเวียดนาม
ว้าย เอาดีๆแม่ <laughs> ดูดี
ไปเตาเคียวกุด
นั่งรถไฟสิบชั่วโมงสี่สิบนาที
พี่ซานไม่ได้ตายค่ะ ไปถึงก็ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะนอนอย่างเดียว
ตายอยู่บนรถไฟ
อืม
ไม่ไหวอ่ะ
เช็ดกล้องหน่อยดีกว่า
หนูดีพี่เคยดูคนทำทริปไงเขาจะนั่งรถไฟนอนแบบเก๋ๆแล้วก็แบบคือ
เปเตาเคียวกุด
feel ถ่าย vlog อะ
ทำอะไรกันอยู่ค่ะโอ้โห ทำไมคนเข้ามาดูไวเวอร์
นอนดีกว่า
ดูไวเวอร์
ไม่โอเคละ
หนูพี่วันเปิดอันนี้ โอเคไม่ได้ช่วยอะไร
พี่ฟ้านั่งรถไฟไปภูเก็ตไหมงานภูเก็ตอะ
ได้ไหมอยากนั่งรถไฟเหมือนกันนะพี่ซันหนูคิดถึง moment นี้มากเลยอยากกินไอเนี่ย
หนูไม่เคยนั่งรถไฟเลยทั้งชี
กินข้าวเหนียวหมูปิ้งบนรถไฟอ่ะ
ทั้งชีวิตหนูพูดความจริงหนูอยากนั่ง
หนูดีเคยขึ้นปะ
เคย
อุ๊ย
ขึ้นไปประจวบ
มีใจอย่างเดียวไม่ได้สิบชั่วโมงอะแม่
<laughs>
ไปถึงเดินไม่เป็นเลยนะ
กินก๋วยเตี๋ยว
วันนี้เราไปถ่ายซีรีส์ค่ะ Show Me Love แต่ว่าวันนี้โลจะไกลหน่อย มาร้องเพลงเวียดนามกันเถอะ ในคำว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหนที่ผ่านมาหรือแค่ยังไงฉัน พี่ฟ้าอ่านเมนจะตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนนะจ๊ะ มันมืดหน่อยนะ ตาละ ตาละ
ขึ้นรถไฟหกโมงเย็น
ทุกคนเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะก็จะเริ่มขายบัตรวันเกิดแล้วอะ
ถึงดอนเมืองห้าทุ่ม
เห็น เอ่อป๊าป๊าบอกในไลฟ์เนาะ ใครที่อยากจะมาวันเกิดพี่ฟ้าที่โชว์ดีซีวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์มากันเยอะๆนะมันเป็นวันสำคัญมากๆหนึ่งปีจะมีรอบเดียว มาเจอกันที่โชว์ดีซีนะ แต่ว่าพวกเต้าต้อง ซื้อบัตรเข้ามาแต่คิดว่าบัตรน่าจะไม่เท่าไหร่นะคะราคาไม่เท่าไหร่
กี่ขวบอะพี่ฟ้า
หืม
กี่ขวบแล้ว
ไม่อยากพูดเลย สวัสดีพี่ขวัญนะคะสวัสดีคุณดูเรียนด้วยใช่ไหม ยี่สิบแปดขวบแหละ อุ้ยแล้วหวยออกเมื่อวานวันเกิดป้าแดดดีนะ พูดดักไว้ว่าให้เล่นไม่วันเกิดพี่ฟ้าก็วันเกิดป้าแดดวนเวียนอย่างนี้แหละ มันชอบออก จริงๆ พี่ฟ้าเล่นพศเกิดตัวเอง เก้าเก้าห้า มันไม่ออก แล้วก็เล่นทำไมมันไม่สลับหนึ่งห้ามาข้างหลังก็ไม่รู้ ถ้าออกหนึ่งห้านะ ถูกกันเยอะเลย
ขอใบเสร็จครับ
แค่กดมีหูนะ มีหูนะ เห็นหูเราไหม
เห็นมีหนุ่มไหม
มาเชียงรายกี่โมงจะได้ไปรอรับเหรอคะพี่ฟ้าพี่ซันเราถึงเชียงรายกี่โมงอะ
เราขึ้นไฟเที่ยงห้าสิบ
ขึ้นไฟเที่ยงห้าสิบน่าจะถึงประมาณบ่ายโมงไหมคะ
บ่ายสอง
แป๊บนึงนะเราดูให้
<laughs> ถ้าบ่ายโมงคือคือบินแค่สิบนาทีนะ
สิบนาทีถึง
แล้วพี่ดูเนี่ยหนูได้ดูบ้างในใน TikTok อะข่าวที่รถไฟรถเครื่องบิน
รถเครื่องบิน
ที่
สรุปรถหรือเครื่องบิน
<laughs> เครื่องบินที่เนปาลอะ
ถึงสิบห้านาฬิกาห้านาที
มัน ไอเนี่ยร่วงอะ
อืม
กลัวเครื่องบินหนักกว่าเดิมเลย
เมื่อไหร่อ่ะ มันลงเพิ่งล่วงเหรอพี่ฟ้า
เพิ่งร่วง แล้วมันมีคลิปที่เขาปล่อยอะคือคลิปที่คนที่อยู่ในเครื่องบินน่ะถ่ายไว้อะแล้วเขากู้
อืม
กู้คลิปมาได้อะแล้วก็เอามาแชร์กันอะแล้วมันน่ากลัวมากเลยอะคือไฟมันไหม้ตั้งแต่เครื่องมันยังไม่ถึงพื้นอะ น่ากลัว เป็นไปได้ก็ไม่อยากจะนั่งเลยเครื่องบินฮะ
ไม่เป็นไรพี่ฟ้า ถ้าเป็นเราเราก็อาจจะใจวายตั้งแต่ยังไม่โดนไฟคลอกเราก็ได้เราอาจจะตายก่อน
โอเค
เราไม่ทรมาน
ปิดจ็อบเหรอ
ไปจบเลย
แต่เป็นไปได้เราไม่ใจวายดีกว่านะ เราไม่
<laughs>
พี่ฟ้าชุดนี้นะ
เราไม่ตกดีกว่านะ
ชุดนี้นะแม่
หืม
ชุดนี้นะ
หืม
มี ไอ้
Today we have Show Me Love shooting
Our series.
Silly.
Yes, yes.
You can wait one month
Mm-hmm.
because February you can see
Yes.
um
It will air.
in YouTube Premium Grand ที วี Channel
No.
อี พี First อี พี
Mm-hmm.
นั่นไงกูว่าละ มันบอกว่าห้ามไลฟ์บนรถ ฉันไม่ได้ขับนะ มาเอามาใกล้ๆหน้าแบบนี้เพราะว่ามันเห็นว่าฉันอยู่บนรถ งานงอกละ
ไม่ใช่แฟนเราไม่ต้องมาเป็นห่วงมากอีติ๊กต็อก
ขอบคุณนะคะ พี่ฟ้าต้องใกล้หน้าละ เพราะว่ามันขึ้นละ การกระทำไลฟ์นี้อาจส่งผลให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือส่งผลเสียต่อชีวิตได้ เราไม่ได้ขับมาเรือไกลขนาดไหน งั้นเราลงไลฟ์แหละ อุ๊ย ขอบคุณคุณดูเรียนนะคะ ส่งของขวัญให้ตลอดเลย thank you so much
Thank you so much baby right
มากับหนูดีแล้วก็พี่ซันครับผม วันนี้คิวของคิวแรกๆจะเป็นพี่ฟ้าหนูดี ชมพูปะ
Yes.
แต่ว่าชาลอตจะเป็นอีกช่วงหนึ่ง
พี่ฟังงั้นติด
จะตามมาทีหลัง
ชุดม่วงนี้ไปอีกชุดหนึ่งได้ไหม
ฮะ
วันนี้พี่ฟ้าสิบสามซีน
วันนี้พี่ฟ้าสิบสามชีน สิบสามชีน
งั้นหนูติดชุดม่วงผ้าถัดไปอีกชุดหนึ่งแล้วกันนะ
สู้ตาย พี่ฟ้าไปก่อนนะ พี่ฟ้าไปก่อนนะ ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะคะ ใครไปเรียนก็ตั้งใจเรียน อุ๊ย
<laughs>
ขอบคุณนะคะ ใครไปเรียนก็ตั้งใจเรียน ใครทำงานก็ตั้งใจทำงานนะ Have a nice day everyone love you guys อุ๊ย ไม่อยากลงเลย
อะไรแน่นี่
ได้เหมียวเหมียวด้วย